ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกครับ เมื่อวานนี้นะครับผมได้ไปตีเจ้า Lugia มานะครับ ตัวที่ต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วนี่แหละครับผมตีไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือ <laughs> โอ้โหใครหา โอ้เนี่ยครับ เจ้าเมทากรอสนะครับผมมา2ยิมเลยนะ โอ้ เพื่อนๆที่หานะครับ ผมว่าไม่ต้องมาเทรดกับผมก็ได้นะ ไปตียิมเอาเถอะครับ ไข่3ดาวนะ โอ้โหดีกรีนี่พอๆกับไรชูเลยนะครับ จริงๆถ้าเลเวลเกิน 40 หรือ ID เดียวก็ลง นะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าเลเวลต่ำกว่านั้นจะเอาลงหรือเปล่านะครับผม ปิกาจูกับเมทากรอสนะครับผม ไล่ๆกันครับ 25,000 ครับ ก็ ไม่ต่างอะไรกับเจ้า ไคลิกี้เนาะ นะครับ แทบจะไม่ต่างเลยครับ ง่ายนะ ผมว่าไปตีเอาก็ได้นะ จะได้ไม่เสียเวลาครับวนไปวนมากันนะ พอดีกว่าจะได้เทรดกันก็นู่นแหละครับ อยากได้ตัวใหม่ก่อนพอดีนะผมว่านะ <laughs> เอาละครับ เจ้า Lugia นะครับ เซตเมื่อวานนี้นะครับ ผมเข้าใจผิดนะ ผมคิดว่าระบบจัดให้นะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ นะครับ ผมจัดไว้แล้วนะครับผม ดูที่ Battle เลยครับ นี่ครับเข้ามาแล้วครับ Battle นี่ก็จะมาเลือกทีมนะครับที่จัดไว้นะครับผมก็จะมีทีม Great League ทีม อะไรอยู่ประมาณหนึ่งครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลง Ultra League กับ Master League นะครับนะครับ แต่ตัวที่ ลงไว้เนี่ยนะครับ จะมีผีกับธาตุมืดเป็นส่วนใหญ่ครับ ผีกับมืดนะครับ นั่นก็คือตัวที่ผมจัดไว้ตี Lugia นั่นเองนะ เนี่ยครับเซตนี้ใช้ได้เลยนะครับ เซตเดียวกับเจ้า ตัวที่ตี Lugia นะครับ ถ้ามี Dark Light ใช้ Dark Light นะ แต่เพื่อนๆส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะคนที่เล่นใหม่นะ น่าจะมีแกงก้ามากกว่านะครับ น่าจะมีเจ้าแกงก้ามากกว่านะครับผม แล้วก็เซตที่จะไว้ตีเจ้า Lugia เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดเลยนะ Lugia เลยครับ นี่ครับ เอาตัวไหนใส่ได้บ้างนะ มีตัวไหนใส่ตัวนั้นนะครับผม ก็เอาไปไหนแล้ว <laughs> อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ ก็เป็น เจ้าก๊อตนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะครับ CP สูงสูงนะนะครับ ผมจะเลือกที่ CP แล้วกันนะครับ CP สูงสูงนะครับ นี่ครับ เจ้าก๊อตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุมืดหรือธาตุหินนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะ บังกิลาสนะครับผมนี่นะครับ ผมเอาใส่ไปแค่ตัวเดียวพอนะ ตัวที่ตีเจ้า Lugia ได้อีกนะครับ แรดครับไรฮอน โดไซดอนนะโดไซดอนนี่ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าหาไม่มีนะ ส่วนอีกตัวก็นี่ครับแรมพาร์ดนี่ครับใช้ได้นะครับผม มังกรไม่เอานะครับผมต่อสู้นี่ห้ามเอาไปเลยนะครับตัวนี้ห้ามเอาไปเลยนะครับไคลิกี้นี่นะครับแพ้ทาง Lugia นะครับ <laughs> ไม่ต้องพยายามเลยครับ ส่วนตัวผมนะครับใช้ ธาตุ อย่างเช่นธาตุน้ำแข็งก็ได้นะ นะครับ ธาตุน้ำแข็งนะครับ ผีนะ นะครับผีได้ครับผีมืดผีได้อยู่ครับพิษก็ไม่น่าเกลียดนะครับพิษก็หลงไปไม่เป็นไรครับ นี่นะครับเดี๋ยวลบเดี๋ยวผมเอาเจ้าตัวนี่ออกก่อนนะครับนี่เอาแกงก้าแทนนะครับเป็นธาตุผีหรือว่ามืดนะครับชาโดว์บอลก็ได้นะผมว่าสบายๆเลย นะครับตัวหลักๆนี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหา ธาตุน้ำแข็งอีกสักตัวหนึ่งธาตุน้ำแข็งที่ควรจะใช้นะตัวไหนวะเดี๋ยวผมนึกก่อนนะ ธาตุน้ำแข็งได้หมดนะผมว่าเผื่อไปเจอ skill ที่เป็น มังกรนะครับ ก็ใช้ได้นะครับผม ใช้ได้นะ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครจะปั้นก็ลองดูนะผมว่าไม่น่าเกลียดนะครับ จริงๆเอามิวมาตีก็ไม่เหมาะนะครับเพราะมันจะมีธาตุต่อสู้อยู่แล้วก็เป็นพลังจิตด้วยก็ไม่น่าจะดีนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอานะครับแล้วก็ไปจัดเอาทีมที่เหมาะสมสำหรับตัวเองเอาแล้วกันนะครับผมถ้าไม่มีจริงๆนะ โคโรเนียนี่ก็ใช้ได้นะครับเป็นธาตุหินนะสังเกตดูดีๆนะครับ ธาตุหินนะครับหรือไม่ก็ซัดพวกธาตุมืดไปให้หมดเลยก็ได้ครับผมมืดนี่มันกลางๆนะครับมืดกับผีนะ มืดนะครับนี่นะครับ ธาตุมืดกับธาตุผีนะครับเนี่ยส่วนมากก็จะมีเนี่ยครับบังกีฬาพวกนี้ครับดาร์กไลท์นะ เอาโกโลเนียออกนะครับเอาดาร์กไลท์ลงฮอนดูมก็ไม่น่าเกลียดนะครับถ้าใครมี เจ้าเฮลกานะครับ ธาตุมืดนี่นะครับใช้ได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเมกานะ โอ้ดีเลยครับถ้าเป็นเมกานี่ใช้ตัวนี้โอเคเลยนะครับผม ได้หมดเลยนะครับผม นะครับแมวได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนแทนเจ้า โดไซดอนแล้วกันครับเนี่ยครับแมวได้นะครับแต่ควรจะเป็นร่างสองนะแต่ผมยังไม่ได้พัฒนาเลยร่างสองเลยครับเป็นแมวมืดกับน้ำแข็งนะได้เลยดีเลยนะผมว่านะครับส่วนตัวนะ ครับผมแต่เพื่อนๆจะชอบหรือไม่ชอบนี่แล้วแต่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเซตที่จะจัดมาเนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะโหดร้ายเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมเอาเจ้า แมวน้ำแข็งที่เป็นลัคกี้แล้วกันครับนี่ครับลัคกี้ลงไปแทนนะเผื่อได้ EVO ไปใช้งานครับผมใช้นี่เลยก็ได้ครับเซตอย่างนี้เลยก็ได้ครับเผื่อเราไม่มีตัวนะครับ นะครับผมหรือว่าจะเป็นธาตุผีทั้งหมดเลยก็ได้ครับธาตุมืดกับธาตุผีเนี่ยครับไม่มีจริงๆครับจับ โกรสมานะครับแล้วก็มา EVO เอาแกงก้าครับเทรดก่อนก็ดีครับโอ้ยไม่เกี่ยวนะ เทรดก่อนได้นะใช่ไหมโกรสนะครับ เดี๋ยวผมไปทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมดีกว่านะครับถ้าเทรดแล้วมันจะได้ไม่ต้องเปลือง candy นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมได้นะแล้วครับเดี๋ยวเอาคลิปทั้งสองคลิปไปรวมกันนะครับผม เอาละครับรอบนี้ครับมี 5 ID ครับคิดว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ว่าจะสามารถสู้ได้ไหมนะ การจัดตัวครับอย่างที่เห็นครับเมื่อสักครู่นี้มีก๊อตทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัวของผมนะครับเป็นระบบเลือกให้นะครับ แต่ว่าไม่น่าจะรอดแล้วครับเพราะว่ามี 5 ID นี่จะไหวหรือเปล่านะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหากมีเสียงกระแทกที่หน้าจอนะครับรอบนี้ตีกันสดๆเลยนะครับผม มีการบัฟอากาศไม่ใช่มีการบัฟอากาศนะครับมีอากาศฝนตกนะครับเจ้าลูเกียตัวนี้น่าจะไม่ได้บัฟนะครับเพราะว่าเป็นธาตุพลังจิตกับ บินนะ นะครับสองอย่างนะครับผม5 ID มีสิทธิ์ลุ้นครับโอ้เมื่อสักครู่นี้มีเพื่อนๆที่มาร่วมตีเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะเลเวลสูงเลยนะแต่ดูจากตัวนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นตัวนะครับก็คือว่ามีเจ้า ดาร์กไรท์นะได้นะครับแล้วก็ตัวพลังไฟฟ้านะครับได้นะครับผมแล้วก็ธาตุมืดธาตุผีนะครับผม แต่เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะย่อๆไปให้เพื่อนๆรับชมนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอาจจะไปรวมตัดต่อนะครับกับการจัดไว้6ตัวไว้รอนะว่าควรจะจัดตัวไหนไว้บ้างนะครับผมส่วนตัวนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆรับชมกันได้ครับผมเดี๋ยวขอตัดไปช่วงจบเลยแล้วกันนะครับอีกแป๊บหนึ่งนะครับขอเวลาตีนิดนึงนะครับจะได้ไม่มีเสียงกดที่หน้าจอนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ 5 ID สามารถเอาลูเกียลงได้ครับเหลือเวลาอีก50วินาทีนะครับสุดยอดมากๆเลยครับผมแต่ขอบอกนะครับว่าเลเวลขั้นต่ำเนี่ยในการตี 5 ID เนี่ยนะครับเมื่อสักครู่เห็นแวบๆอยู่ที่37นะครับ เลเวล37นะครับผมก็ค่อนข้างจะโหดพอสมควรเลยนะ ผมกะว่าถ้าแบบว่าไม่โหดมากนี่น่าจะสัก7 ID นะครับกำลังดีนะเอาละครับไม่ใช่ใช้นี่ลูเกียครับตัวนี้ครับ 2,000 กับอีก93นะครับผม ก็ ตีให้เพื่อนๆดูครับรอบเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเซตที่ ระบบจัดมาให้นะครับ เป็นเจ้าก๊อตนะครับหมดเลยนะครับ จับได้ในบอลแรกเลยครับผม โอเคครับผมเจ้าลูเกียตัวนี้ครับไม่ใช่ shiny นะครับผมแล้วก็รับไป 3 XL Candy ครับกับ 3 Candy ธรรมดานะครับผมก็ 80 ปลายๆนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ถึง 90 ดีนะครับ 2,000 กับอีก 93 นะครับ ส่วนตัวที่จะจัดนะครับ เดี๋ยวลองไปลงดูกันว่าจะจัดตัวไหนได้บ้างนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเรามีตัวมากพอนะ ระบบจัดให้ผมว่าโอเคอยู่นะ โอ ครับก็หลังจากจบการตีเจ้าลูเกียมาแล้วนะครับผม 2093 เมื่อวานนี้นะครับก็มีตัวให้จับนะครับ อย่างฮิโตโมชิเนี่ยครับผม trade มานะกะว่าจะเอาไว้ อีโวนะครับ ไปตีนี่แหละครับ มันมีธาตุผีเนี่ยนะครับได้อยู่นะครับ ก็ตีได้นะเจ้าตะเกียงเจ้าโคมไฟนี่นะครับ เจ้าโคมไฟกับเจ้าตะเกียงคนละอันกันนะเฮ้ยตะเกียงน่าจะได้นะครับ ตะเกียงน่าจะเหมาะกว่าโคมไฟนะครับ นะครับ ตะเกียงน่าจะเหมาะกว่านะครับผมแล้วก็ส่วนตัวที่จับมานะครับ ช่วงนี้ก็ถ้าไม่มีอะไรนะครับ จับเตยยูกิ คาบุรินี่ก็ไปซัดได้นะนะครับ เอา skill น้ำแข็งไปสู้นะครับผม ไปสู้ได้นะครับ เพราะว่าเจ้า ลูเกียเนี่ยมีติด skill มังกรมาด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะดารุมะกะนะได้นะ แต่อีโวให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม อีโวเป็นร่างวิวัฒนาการให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะครับดารุมะกะตัวนี้นะ ตัวที่เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับผม ได้นะครับผมอ๋อโอเคเลยนะ มีหลายตัวเลยเพื่อนๆก็ไปลองดูนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็ trade มาแล้วก็ EVO ได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เจ้าลูเกียก็ประมาณนี้นะครับ จัดตัวตีแล้วก็ 5 ID ลงนะ แต่ขอโหดๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ 7 ID สบายๆครับ 10 ID นี่เด็กๆตีได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลย เดี๋ยวไปรวมกันให้เรียบร้อยสวัสดีครับ